ชาสัมพันธ์โครงการนะครับ โครงการพัดกาแฟโบราณนะฮะคือเป็นกาแฟสายเลือดอุบลนะครับแต่ตอนนี้นะครับขึ้นบิ๊กซี่ทั่วประเทศแล้วก็ฝากพี่น้องนะครับสำหรับคนที่ต้องการอาชีพนะครับ ตาม รูปแบบที่ท่านเห็นอยู่ข้างบนนี่นะครับ ใครต้องการนะครับมูลค่าประมาณจัก50,000 บาทนะครับลงฟรีนะครับใครสนใจ ขอให้มีใจรักที่จะขายกาแฟนะครับ บอกพี่น้องเฮาไปเอาหนังสือโครงการได้อยู่เต้นนะครับอยู่เต้นสีขาวสำหรับคนที่ต้องการอาชีพขายกาแฟขอให้มีใจนะครับ มีใจในการขายกาแฟแล้วก็มีเวลา เห็นว่าของฟรีแล้วนะครับวันว่าสิมาเอาแบบง่ายๆอย่างสันบอแมนนะครับสำหรับคนที่มีทำเลนะครับมีอยากมีอาชีพเสริมนะครับให้ ติดต่อนะครับท่านเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ผมจะมีโครงการนำร่องให้300หมู่บ้านนะครับทั่วจังหวัดอุบลเฮานี่คือน้ำร่องอุบลก่อนหลังจากนั้นแล้วก็ไปอำนาจเจริญไปจังหวัดต่างๆนะครับทั่วประเทศไทยนะครับตอนนี้แบรนด์เฮานะฮะเป็นบิ๊กซี่ทั่วประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเป็นแบรนด์ no name นะครับเป็นกาแฟเอาเป็นว่ารสชาติอร่อยนะครับแล้วก็รสชาติเยี่ยมน้ำนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับทางอุบลเฮาน้ำนะครับผมกาคนอุบลนะครับเป็นคนอุบลแต่ว่ากาได้ไปขยายธุรกิจทั่วประเทศนะครับทางภาคกลางทางภาคใต้ทางภาคเหนือนะครับ ก็วันนี้ขอพูดกับพี่น้องชาวอุบลก่อนนะฮะ ใครสนใจนะครับรับหนังสือคู่มือได้นะครับ มีทั้งเงินเดือนให้ด้วย นะครับ มีทั้ง เงินปันผลให้ด้วย แล้วก็มีคอนเสิร์ตอย่างนี้นะครับให้ด้วยนะมีบัตรคอนเสิร์ตไปส่งเสริมการตลาดให้กับทุกท่านด้วย ฝากทุกคนทุกคนด้วย แต่ว่าก่อนจะเบิงไหมไทยเนาะผม ได้ยินนะครับได้ยินทางฝั่ง นี้บอกว่าเอ๊ะอุบลนี่ทำไมท่าเต้นเขาดูแบบปราดเปรียวอย่างนี้นะครับ วัฒนธรรมดีๆของอุบลมีไหม ผมก็เลยได้รู้จักท่านด็อกเตอร์ท่านหนึ่งนะท่านด็อกเตอร์ทองดีลำต้นนะครับ ลองนะครับเขาขึ้นมาลำนะครับให้กับทางพี่น้องทางต่างจังหวัดนะครับ ได้ รับฟังกันสักคนละกรนะครับ เดี๋ยววันนี้เชิญนะครับ ท่านดรทองดีแล้วก็ หมอลำกรสุดสวย วัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ท่านเป็นวัฒนธรรมจังหวัด ผมจะจัดงานนะครับจัดงานวัฒนธรรมจังหวัดประมาณ ปีเดือนหน้านะครับไปปีหน้านะครับ เดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยววันนี้ให้ท่านดรนะครับกับ ดูซิว่า ตะกี้เนี่ยนุ่งน้อยห่มน้อยนะครับ แต่ตอนนี้ พี่น้องบ้านเท่าครับไปอายุเกิน50ยกมือครับ อ๋อผมโมยกจักคนนะ ฟังเบิงนะครับได้ฟังเบิงนะครับ ฟังเบิงว่าเพิ่นสิล่ำในมวลขนาดไหนนะครับวัฒนธรรมอุบลครับ เชิญชมได้ณตอนนี้ครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ จริงๆแล้ว ท่านผู้ไทยพลพวกนะครับ เป็นประธานเป็นวัฒนธรรม